สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะเซอร์จิมแรตคลิฟนะคะ เจ้าของ The Raine Group นะคะ เตรียมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Manchester United ด้วยเงินราว หกพัน ล้านปอนด์ค่ะ และยังเปิดโอกาสให้ตระกูลเกลเซอร์นะคะ มีหุ้นส่วนน้อยราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ตามรายงานจากเดอะซันสื่อชื่อดังในกรุงลอนดอนนะคะ เปิดเผยว่าการเจรจาระหว่างชายที่รวยที่สุดในอังกฤษกับสโมสรปีศาจแดงนะคะ ใกล้จะได้ข้อยุติเมื่อทางกลุ่มทุนกาตาร์ยื่นข้อเสนอมาต่ำกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์ค่ะ ซึ่งต่างจากข้อเสนอที่อาจพุ่งสูงถึง หกพัน ล้านปอนด์ของเซอร์จิมอย่างเห็นได้ชัดนะคะ หลังการได้รับฟังข้อเสนอสุดท้ายของทั้งสองฝ่ายนะคะ ทางตระกูลเกลเซอร์นะคะ พร้อมที่จะเจรจาในรายละเอียดปลีกย่อยของสัญญา โดยพวกเขานะคะจะยังถือหุ้นส่วนน้อยของสโมสรอยู่และน่าจะถูกซื้อไปทั้งหมดในอนาคตนะคะ ภายในอีก สองถึงสี่ ปีข้างหน้าค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางกลุ่มกาตาร์นะคะ ก็ยังไม่สิ้นหวังในการเจรจาซื้อแมนยูนะคะ และอาจมีการยื่นข้อเสนอที่ดีขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อเจรจาขวางการเทคโอเวอร์ของเซอร์จิมขณะที่ทีมปีศาจแดงนะคะกำลังมีลุ้นอันดับนะคะ เพื่อไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะคะ รวมถึงยังมีลุ้นแชมป์ เอฟ เอ คัพด้วยค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่สองกันเลยนะคะ เอริก เทนฮากนะคะ เฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ เผยว่าบรรดาเป้าหมายที่เขาหมายตาเอาไว้นะคะ ล้วนอยากมาเล่นให้ทีมปีศาจแดงในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ ซึ่งแตกต่างอย่างมากจากฤดูกาลที่แล้ว ทีมแมนยูนะคะ ภายใต้การคุมทีมของเอริก เทนฮากนะคะ มีผลงานที่น่าพึงพอใจในฤดูกาลนี้นะคะ และมีโอกาสดีที่จะได้กลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าค่ะ ซึ่งทำให้บรรดาผู้เล่นสนใจที่จะย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเทนฮากนะคะก็ได้ออกมาบอกว่าผมเห็นความแตกต่างอย่างมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ มันมีการสงวนท่าทีเยอะมากเมื่อปีก่อนตอนที่ผมคุยกับนักเตะหลายๆคน แต่ตอนนี้นะคะนักเตะหลายคนได้เห็นโปรเจกต์แล้วว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นได้เห็น dynamic และการทะเยอทะยานของโปรเจกต์นี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องคุณภาพพวกเขาเลยอยากที่จะมากันผมสังเกตได้ว่าในปีนี้นะคะ มีนักเตะคุณภาพหลายคนที่อยากจะมาจริงๆค่ะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ว่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะได้นักเตะใหม่คนไหนมาเสริมทัพกันบ้างค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่สามกันเลยนะคะ ทางพรีเมียร์ลีกนะคะ ประกาศรางวัลผู้เล่นและผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนนะคะ สองพันยี่สิบสาม ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในส่วนของนักเตะนะคะ ปรากฏว่าเป็นเออร์ลิง ฮาแลนด์นะคะ กองหน้าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าไปครองค่ะ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ เพราะว่าทางฮาแลนด์เนี่ยได้ระเบิดสุดยอดฟอร์มนะคะ กดไปถึง หก ประตู จากการลงเล่น สี่ เกมในพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนก่อนนะคะ แบ่งเป็นทำสองประตูในเกมชนะเซาท์แฮมป์ตันที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะคะ ยิงไป สอง ประตูนะคะ ในเกมที่ชนะเลสเตอร์ไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง ยิง หนึ่ง ประตูในเกมที่ชนะอาร์เซนอล สี่ ประตูต่อหนึ่ง และยิง หนึ่ง ประตูในเกมที่ชนะฟูลแลม สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะและในขณะเดียวกันนะคะ รางวัลกุนซือยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของอูไนเอมิรีเทรนเนอร์ของแอสตันวิลล่านะคะ ซึ่งพาทีมชนะได้ถึง ห้า นัดจากการลงเล่นทั้งหมด เจ็ด นัดเมื่อเดือนก่อนค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ สี่ กันเลยนะคะ อดีตแนวรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ได้เข้ามารับงานคุมทีมเดอะคาเรตนะคะ ก่อนที่จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ พาทีมคว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพนะคะ ด้วยคะแนนถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง แต้ม ทำให้เขาเนี่ยได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ที่ยังไม่มีกุนซือถาวรนะคะ อย่างเชลซีแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะ ด้วยความชื่นชมฝีมือในกอมปานีนะคะ ทางหัวเรือใหญ่เบอร์ลี่นะคะ ก็รู้ดีว่าพวกเขาเนี่ยไม่อาจรั้งเจ้าตัวให้อยู่ในถิ่นเทิร์ฟมัวได้ตลอดไปนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ ว่าเขาจะไปโผล่อยู่ที่สโมสรยักษ์ใหญ่สโมสรไหนหรือเปล่าค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ มานูเอล นอยเออร์นะคะ นายประตูบาเยิร์นมิวนิกนะคะ กลับมาลงซ้อมร่วมกับทีมอีกครั้ง หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุสกีเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ มานูเอล นอยเออร์นะคะ ได้เดินทางไปเล่นสกีหลังจากเสร็จภารกิจทีมชาติเยอรมนีฟุตบอลโลกนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ทว่าเกิดโชคร้ายประสบอุบัติเหตุนะคะ จนกระดูกขาหักและต้องพักยาวร่วม หก เดือนที่ผ่านมาค่ะ และเป็นเหตุที่ทำให้บาเยิร์นนะคะ ตัดสินใจไปคว้าตัวยานซอมเมอร์นะคะ มาร่วมทีมโดยทั้งนี้นะคะ ก็คาดว่านอยเออร์นะคะ น่าจะยังไม่สามารถเรียกความฟิตกลับมาลงสนามได้ทันในฤดูกาลนี้ แม้จะกลับมาลงซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และถ้าใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย